กาลิกาเอเตสุธัมมังนุกัมปิมังสัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ก็เป็นเครื่องสดับสติปัญญาตามเวลาอันสมควร ในเมืองสาวัตถี มีธิดา นายมาลากาท่านคำทองอายุได้6 ปี มีลูกงาม เฉลียวฉลาดมีบุญมากวันหนึ่งนางเอาขนม มา มาสามชิ้นใส่ ขึ้นใส่ตะกร้าดอกไม้ ไปสู่สวนดอกไม้ เห็นพระศาสดาเสด็จเข้าไปยังพระนครพร้อมด้วยภิกษุก็ดีใจ เอาขนม กุมมาใส่บาตร เจริญปิติพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ยืนอยู่ณ มุมหนึ่งพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นแล้วทรงแย้มพระสรวลพระอานนท์เห็นดังนั้นจึงกราบทูลถามสาเหตุที่ทรงแย้มพระสรวลพระพุทธองค์ตรัสว่าอานนท์ กุมารีนี้ คนนี้จะได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าโกศล ในวันนี้ทีเดียว ด้วยการถวายขนมกุมมาศนี้ นางไปยังสวนดอกไม้เก็บดอกไม้ใส่ตะกร้าพานร้องเพลงด้วยความสำราญใจ หารู้ไม่ว่า มีบุรุษแปลกหน้า ยืนแอบฟังอยู่ บุรุษที่ว่านี้ เป็นถึงพระราชานามว่าปเสนทิโกศล พระองค์สู้รบกับพระเจ้าอาชาติศัตรู ผู้เป็นพระเจ้าหลาน ด้วยความขัดแย้งบางอย่างที่ติดพันกันมานานบังเอิญทรงพ่ายแพ้เสด็จหนีมาได้ยินเสียง ร้องเพลงแว่วจากสวนดอกไม้ จึงทรงชักม้า ที่นั่งมายังมาในสวนทอดพระเนตรเห็นหญิง สาวของ เสียงเพลงก็ทรงมีจิต ปฏิพัทธ์รักใคร่ จึงเสด็จเข้าไปสนทนาปราศัยด้วย และทรงทราบว่านาง ยังไม่มีเจ้าของจึงให้นาง ขึ้นม้าทรงเสด็จเข้าวังด้วย ทรงส่งราชบุตรให้ไปยังตระกูลของนายมาลาการจัดการสู่ขอตามประเพณีและสถาปนาในตำแหน่ง ใหญ่โตชนิดที่ใคร คาดคิดไม่ถึง นี่เป็นเพราะผลแห่งการถวายขนมคุณมากแต่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตเลื่อมใส ทานที่ถวายแต่พระองค์จึงบันดลบันดาล ปัจจุบันตันตาเห็นด้วยประการฉะนี้แล แสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ก็สมควรเสียเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้